อ้าว
ที่นี่เขาห้ามใช้รถมอเตอร์ไซค์
ฮะ แล้วต้องทำยังไงดีล่ะ
ไงคนปั่นจักรยานเราไปเช่าจักรยานดีกว่า
ไปกันเลย ทำยังไงดีล่ะ โอ้ นี่มัน
เราเช่า เราเช่าอะไร
แอปเช่าจักรยาน
เราเช่าอะไรดี ไปบ้านไหม
แม่บ้านเลย
เอ เอ้าใกล้เราด
ใกล้ที่สุด ใก้ล้เราด้วยไป
วย ไปไปเอาแบบไหนดี
เอาเป็นรายชั่วโมงแล้วกัน
เอ
ปึ๊บ
จ่ายตังค์ผ่าน เครดิต
โอเคมันได้สลิปเรียบร้อยแล้ว
บันทึกสลิปแล้วโอ้แจ้งเตือนแล้ว
แจ้งเตือน
เราไปหาจักรยานของเรากันเถอะบอกว่าใกล้ๆไปเลย
เอานี่ไงโอ้พี่ โอ้มีขาตั้งด้วย นี่มันขาตั้งขึ้นก่อนสินะ
เราปั่นเลย
เอาขาตั้งขึ้นยังไงอ่ะ
นี่ไง นี่ไป
โอ้เฮ้ยเอา เอาไปไม่ได้
ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน
ตรงไหน
นี่ไง
โอ้ แกนปลดล็อก
นี่ปลดล็อกแล้ว
จริงด้วยได้แล้วโอ้ขับได้แล้ว
คืนจักรยานก่อนเขาหักตังเรานะ
โอ้หักตังเราเหรอ
แกนก่อนนี่ รีวิวให้หน่อยกี่ดาวดี
เอาไปสักห้าดาวเลย
นี่โอ้ นี่สิเราปั่นแปดร้อยเมตรเราลด
ลดคาร์บอนได้ตั้ง สี่จุดสามเจ็ดแปด กิโลกรัมคาร์บอน
โอ้พอผ่านไปสามสิบแคลได้แต้มด้วยต้องแปดแต้มเนี่ย
โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้แต้มไปทำอะไรอ่ะ โอ
อ๋อเอาไปแลกเป็นคูปองส่วนลด
้ เราล็อกจักรยานคืนเขาเถอะ
ตอนนี้เราจักรยาน แล้ว
โอ้ ดาว
นี่ไงจักรยาน
ไปเอ้า
เอาเอาเอา อะไรเนี่ย
เอ้า
ทำไมมันยากจัง
มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยรายงานปัญหาเลยแล้วกัน
สีต้องรายงาน
อ๋อ นี่อะไรนะขาตั้งมีปัญหาใช่ไหม
ขาตั้งมีปัญหา เขียนไปเลยนี่ไง
รายงานอ้าวเขาได้รับแล้ว
ไปรับการรายงานแล้ว
อยากหาสถานที่ใหม่ๆจัง
เอ๊ะแอปนี้มีฟังก์ชันแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วย อ๋อเอาตรงนี้ดีกว่า ว้าไกลจัง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้แอปฟังก์ชัน เช่าจักรยานดีกว่า ว้าวในที่สุดก็ถึงแล้ว ตรงกับปกในรูปจริงๆ
เล่นเกมสะสมแต้มดีกว่า อืมเกม Apple เหรออืมแค่เก็บ Apple ก็ได้สะสมแต้มแล้วเอาไปเป็นส่วนลดในการขับขี่ของเราครั้งถัดไปได้ด้วยอืมไหนๆเราก็ใช้การเดินทางโดยรถ จักรยานบ่อยแล้วอืมงั้นก็ลองสสมัครเป็นโปรโมชั่นรายเดือนเลยดีกว่า สมัครง่ายแถมรวดเร็วอีกด้วยสะดวกจังเลย